ล้วงแถมท้ายในช่วงนี้ให้คุณหมอพาทัวร์กันหน่อยดีกว่าครับโดยเริ่มจากห้องประชุมห้องนี้กันก่อนที่มีวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยคลาสสิกอลังการเรียกว่าประชุมเครียดๆกันเนี่ยก็หันไปพักสายตากันซะหน่อยแม่ฟินเวอร์เลยทีเดียว
นี่น่าจะเป็นวิวโรงพยาบาลที่สวยที่สุดเลยนะครับคุณหมอ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าแต่คุณเจษฎาเห็นไหมเขาบอกให้เป็นห้อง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 ผู้บริหารบอกไม่มีเลย
อ่า
อันนี้เป็นห้องประชุมสมมติเราประชุมเนี้ยอดีตคนที่มีความเก่งๆนักบุญนักเก่งมานั่งโต๊ะนี้เราจะให้เกียรติเขาแล้วเขาก็มาให้ความรู้เราอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยอาจารย์ประเสริฐยกทีมมาตั้งนี่เลย
อ๋อ แล้วฮะนี่ผู้มีพระคุณนะครับ
ใช่ครับ
ต้องได้รับวิวสวยสุด
อันนี้ส่ง ซี อี โอ ทั้งหมดมานั่งฟังโต๊ะเนี้ย
<laughs> อ่า
มา back up เราอ่ะ
ครับ คุณหมอครับแล้วชื่อโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนี่มันยังไงครับคุณหมอครับ
จริงๆพอเราสร้างที่นี่ตอนสมัยอาจารย์ปิยสกลใช่ไหมครับก็ทำเรื่องขอพระราชทานนามนะครับของชื่อโรงพยาบาลกับชื่อตึกแห่งนี้นะครับพระบาทพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานนามให้ว่าเป็นศิริราชปิยมหาราชการุณ ถ้ามีความหมายก็คือศิริราชเนี่ยจริงๆโรงพยาบาลศิริราชสร้างมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยมาจากชื่อของพระราชโอรสของรัชกาลที่ห้าซึ่งสิ้นพระชนด้วยโรคบิดในยังทรงพระเยาว์
ครับ
นะครับชื่อเจ้าฟ้าศิริราชกกุฏภัณฑ์
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบอกท่านตั้งชื่อคือชื่อสมเด็จพระปิยมหาราชก็เป็นเป็นพระราชบิดา นะครับเพราะฉะนั้นตึกนี้สร้างสร้างเพื่อเป็นชื่อนี้เป็นอนุสรณ์ของผู้สร้างคือพระ สมเด็จพระปิยมหาราชเป็นผู้สร้างโรงพยาบาลศิริราช และสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับเจ้าฟ้าศิริราชกกุฏภัณฑ์
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยรับในตอนนั้นรับสั่งไว้ว่าขนาดลูกเรา
ครับ
ยังทนทุกข์ทรมานสาหัสขนาดนี้เลยและประชาชนจะเป็นอย่างไร ท่านก็เลยเอาพระเมรุไม้สมนเนี่ยก่อนที่เผาที่ทำพระ พระราชทานเพลิงศพที่สนามหลวงครับเอาไม้ทั้งหมดนั้นมาสร้างเป็นโรงพยาบาลแห่งแรก แล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็พัฒนามาจนกระทั่งเป็นศิริราชครับ
อืม โอ้ครับ
เรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เลยล่ะครับอ่ะจากชั้นแปดโซนผู้บริหารเดี๋ยวเราลงไปชมนวัตกรรมการรักษาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลกันดูดีกว่าครับ
คุณหมอครับแล้วห้องนี้ห้องอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องของการช่วยการรักษาในเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งนะครับ เราเรียกว่าห้อง hyperthermia เดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณเสนารู้จัก หัวหน้าศูนย์มะเร็งนะครับ
หมอเชิญครับคุณหมอ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ภูมินะครับ เดี๋ยวคงจะเป็นคนพา
โอ
คำอธิบายเหล่านี้นะค้รับเชิญเลยนะครับ
เริ่มจากอันแรกนี่นี่อะไรครับคุณหมอครับห้องนี้
ครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้เขาเรียกว่าเครื่องมือ hyperthermia เป็นการรักษาที่จะเพิ่มความร้อน ในก้อนเนื้องอก ซึ่งเรารู้กันดีว่าความร้อนเนี่ยสามารถที่จะทำลายก้อนเนื้องอกได้ง่าย ให้ตายได้คิดง่ายๆแบบไมโครเวฟอะครับ เวลาเราเอาเนื้อใส่เข้าไปในไมโครเวฟมันก็จะสุก อันนั้นเป็นของที่เห็นง่ายที่สุดก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้เกิด การทำลายของเนื้องอกแต่ว่าเครื่องนี้จะแตกต่างกับเครื่องไมโครเวฟเพราะว่าเครื่องนี้จะเข้าไปลึกเข้าไปสู่ในก้อนเนื้องอกในร่างกายเราได้ และที่สำคัญที่สุดคือก้อนนี้สามารถที่จะเลือกเฉพาะ ที่ก้อนเนื้องอกเท่านั้นเพราะฉะนั้น เนื้อปกติเนี่ยก็จะปลอดภัย
อ๋อโอ้โห
อันนี้เป็นความทันสมัยของเครื่องแล้วแต่ร่างกายเรายังมีความที่เป็นมหัศจรรย์ของมันอีกเพราะว่าสามารถที่จะ นำความร้อนออกจากเนื้อปกติได้เวลาที่เส้นเลือดผ่านไป เพราะฉะนั้นความร้อนจะแตกต่างระหว่างเนื้องอกกับเนื้อปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีการทำลายเฉพาะเนื้องอก ปัจจุบันเนี่ยเราเอามาใช้เพื่อที่จะเสริมการรักษา
อืม
พวกมะเร็ง ด้วยรังสีด้วยยาเคมีบำบัดเพราะว่าการรักษามะเร็งเนี่ยจะมี สามสี่ วิธีหลักๆก็คือการผ่าตัดการฉายรังสีการใช้ยาเคมีบำบัดแต่ในบางกรณีเนี่ยที่ไม่สามารถใช้ยาได้หรือบางกรณีก้อนที่ไม่สามารถผ่าตัดได้เมื่อเรานำมาความร้อนมาเสริมการรักษานี่ก็จะทำให้ผลการรักษาดีขึ้นครับ
อืมครับอันนี้เป็นเครื่องแรกของประเทศไทยเลยไหมครับ
ครับถ้าเป็นโมเดลนี้จะเป็นเครื่องแรกของประเทศไทยและโมเดลนี้เป็นโมเดลที่เป็นเครื่องแรกที่ญี่ปุ่นผลิตแล้วก็ส่งออกต่างประเทศครับ
อ๋อนี่จากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ โดยทั่วในในในญี่ปุ่นนี้
โอ้
ในประเทศเขานี่ประมาณใช้ประมาณเกือบร้อยกว่าเครื่องครับ
แต่เพิ่งออกส่งออกครั้งแรกก็ส่งมาไทยเลยครับ
ในในในโมเดลนี้นะครับเป็นเครื่องแรกในประเทศไทยครับ
อ๋อ โอ้โหครับ
ส่วนขั้นตอนในการตรวจรักษาโรคมะเร็งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายให้ฟังกันดีกว่าครับ
เวลาที่เราคนไข้มาเนี่ยเราทำคอมพิวเตอร์เสร็จเราก็จะเห็นก้อนเนื้องอก ที่สีแดงๆเนี่ยฮะก้อนเนื้องอกเนี่ยนะครับเสร็จแล้วพอก้อนเนื้องอกนี้โดยคอมพิวเตอร์เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะบอกวางแผนว่าเราต้องการให้ที่ก้อนนี้
อ๋อนี่นะครับแดงๆนี่นะครับ อ๋อ
มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแล้วก็พอความร้อนก็จะไปสะสม อยู่ในก้อนเนื้องอก พอถึงระดับประมาณสามสิบเก้าองศาขึ้นจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่ช่วยในการทำลายเนื้องอก คือเราเพิ่มโอกาสที่จะช่วยเหลือชีวิตคนไข้ได้ให้คุณภาพชีวิตดีคนไข้คนนี้เป็น กระจายที่กระดูกนะฮะกินกระดูกจนหมดแต่ว่าพอเรารักษาเสร็จเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่าเริ่มกระดูกเริ่มกลับมา เริ่มมีการกลับมาของกระดูก
แต่ดูจากคนไข้แต่ละรายที่คุณหมอนำเป็นตัวอย่างนี่หนักๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
เรียกว่าถ้าไม่รักษานี่คงจะโอกาสเสียชีวิตนี่สูงเลยใช่ไหมครับ
คนคนคนไข้ทรมานครับ
เป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยรักษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ แล้วนอกจากเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมทางด้านการรักษาแล้ว ที่นี่ยังใส่ใจในด้านความรู้สึกของผู้ป่วยอีกด้วย
ตรงนี้จะเป็นประตูที่สำหรับคนไข้ที่จะมารับการรักษาเนี่ยสามารถจะขับรถเข้ามาแล้วก็ลงตรงนี้โดยต้องไม่ต้องผ่านส่วนหน้าของโรงพยาบาลเลย
อ๋อไม่ต้องไปลงประตูหลักที่มี
สามารถจะได้เลยครับ
ไม่ต้องเลยครับ
คนเยอะแยะจอแจ
ไม่ไม่ต้องเลยครับ
อันนี้เป็นส่วนตัวเลยนี่อันนี้เพื่ออะไรคุณหมอครับ
ส่วนตัวเลยครับ อันนี้เป็นส่วนตัวสำหรับผู้ป่วยซึ่งเราอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าคนไข้กลุ่มนี้ต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ต้องการที่จะ นำสู่สาธารณะทราบว่าตัวเองเนี่ยมารับการรักษา
อ๋อ
แล้วก็คนไข้จะสะดวกสบายคือพอเข้ามาถึงเข้าในบริเวณที่การรักษาเลยครับ
โหนี่เป็นการเคารพสิทธิ์ของคนไข้
ครับ
ถูกต้อง
อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเนี่ยนะครับเวลาเราป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
โดยเฉพาะใช่ไหมครับในโรคของที่เป็น cancer ใช่ไหมครับตัวเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วแล้วก็ผลข้างเคียงของการรักษามันเห็น
อืม
ถูกไหมครับมันช่วยไม่ได้
เช่นทำคีโมหรืออะไรผมอย่างเงี้ย
เช่นมีคีโมมีอะไรใช่ไหมครับหรือมีรอยแผลรอยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะช่วยให้มีความสุข ความสบายในชีวิตในระดับหนึ่ง นะครับที่เราสามารถจะให้ได้นะครับ
อ๋อ
แม้ใส่ใจกันทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะครับ แล้วจากศูนย์รังสีวิทยาก็จะพามาดูหุ่นยนต์ผ่าตัด โอ้โห ถึงขนาดใช้หุ่นยนต์กันแล้วเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวตามคุณหมอมาดูกันดีกว่าครับ
ครับอันนี้ก็เป็นห้องผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นะครับส่วนใหญ่เราใช้ในต่อมลูกหมากนะครับก่อนที่จะไปถึงนะผมแนะนำผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนัยนะครับลีวันแสงทอง
สวัสดีครับคุณหมอสุนัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผม
นะครับเชิญครับ
ที่บอกว่าผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เนี่ยคือนี่เลยนะครับยังไงครับคุณหมอครับ
นะครับ อันนี้เป็นตัวตัวตัวแขน เป็นตัวเขาเรียกว่า surgical cart ก็เป็นตัวตัวหุ่นยนต์ สามารถแขนหมุนได้
แขนกล
แขนกล หมุนได้อย่างนี้
อ๋อ
ก็จะมีแขนเป็นเครื่องมือที่เข้าไป แล้วก็มาอยู่ท้องคนไข้นะครับ อันนี้เป็นเป็นแขนแขนหุ่นยนต์ที่ที่จะเข้าไป แต่ไม่ได้ทั้งแขนที่เข้าไปนะ มันจะมี
อืม
instrument เล็กๆนะ ประมาณเท่านิ้วก้อยนะครับ เข้าไปไปเจาะรูเล็กผ่านข้างหน้าท้องเข้าไป ไปไปไปเจาะ
อืม
แล้วก็ทำผ่าตัดเอาอวัยวะภายในออกมา ส่วนใหญ่เราทำเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก เพื่อเอาต่อมลูกหมากออกมา
โอ้ครับ
คนไข้ก็มีแผลเล็กๆนิดเดียวฮะโดยใช้ตัวนี้เป็นจะมี instrument เสียบอยู่ทีนึงซึ่งตัวนี้มันจะขยับเขยื้อนเนี่ย
อืม
control โดยโดยหมอผ่าตัดหมอผ่าตัดไม่ได้อยู่ตรงตัวหุ่นยนต์นี้ หมอผ่าตัดอยู่ที่คอนโซลนะ
อ๋ออยู่มุมนู้นนะครับจะเป็นเป็นเหมือนกับมุมเป็นตัว
ฮะ
control นะฮะควบคุมหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเป็นคอนโซล ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนไม่มีหุ่นยนต์นี่ยังไงครับคุณหมอครับสมัยก่อนที่ยังมีหุ่นยนต์นะครับ
เออนี้จริงๆมีมาเมื่อก่อนเราก็ผ่าตัดแบบเปิดหรือว่าเจาะรูแต่ว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีข้อดีคือภาพขยายสิบเท่า
โอ
แล้วแล้วภาพภาพที่หมอผ่าตัดนั่งอยู่นั้นก็จะเห็นเป็นภาพสามมิติ
้
นะจากกล้องที่มันจะเป็นระบบสามมิติ
อ๋อ โอ
เห็นความลึกเห็นความอะไรฮะแล้วก็
้ แล้วระหว่างผ่าตัดคนไข้เนี่ยหมอไม่ต้องมายืนคุมตรงนี้แล้วไปอยู่ที่ตรงตรงมุมห้อง control เนี่ยนะ
เอ่อผู้ช่วยผ่าตัดอยู่ข้างๆคนไข้แต่ตัวหมอผ่าตัดจริงๆเนี่ยอยู่อยู่ที่คอนโซล
อืม เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ให้ทำการผ่าตัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอ้โห อันนี้เทคโนโลยีนี่มาจากที่ไหนครับ
อ๋อของอเมริกา
โอ้ครับแล้วนี่มาใช้นานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้ ของเราใช้มานานแล้วครับทำมาประมาณแปดปีเก้าปีครับ
โอ้ก็ก็มามาพอสมควรแล้วนะครับ
ครับแต่
เราที่ที่ศิริราชเราทำไปทั้งหมดทำไปประมาณ
ที่อื่นยังไม่มี
หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายแล้ว
โอ้นี่คือเฉพาะที่นี่หรือที่เก่าด้วยครับ
เอ่อรวมกันสองที่ครับ
โอ้ ส่วนใหญ่คนคนไข้แบบไหนที่จะมาเข้าเครื่องผ่าตัดจากหุ่นยนต์เนี่ยครับ
ก็จริงๆทำได้หลายโรคนะครับสมัยก่อนทำเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากในปัจจุบันก็ทำได้เยอะ ทำเกี่ยวกับผ่าตัดเกี่ยวกับไตศัลยกรรมช่องท้อง นะในในเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารหรือว่าหลอดอาหารหรือว่าเป็นเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะตอนหลังทำได้หมดเกี่ยวกับทางนรีเวชตัดมดลูกอะไรก็ทำได้
เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของวงการแพทย์ที่พยายามลดความเจ็บปวดและเพิ่มประสิทธิภาพทางการรักษาให้ได้มากที่สุดโอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆเลยครับ
โอ้โหได้มาเห็นเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการแพทย์ของที่นี่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับคุณหมอครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่โรงพยาบาลมีแล้วก็ คุณหมอว่ายังเน้นอย่างอื่นมากกว่าอีกนะครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยศิริราชนะฮะก็เป็นสถาบันการแพทย์ที่เป็นของแผ่นดินเนี่ยมีองค์ความรู้ความสามารถผู้เชี่ยวชาญเราเยอะนะครับอย่างเช่นอาจารย์สุนัยเนี่ยทำมากที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่ศิริราชพยายามที่จะคงไว้ก็คือจิตวิญญาณของความเป็นแพทย์ คุณกฤษณะจะเห็นว่าเราไม่โฆษณาว่าเรามีอะไรที่โดดเด่นในเชิงเครื่องมือ แต่เราโฆษณาว่าเราสามารถเราจะแจ้งให้ทราบว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง จิตวิญญาณของเราคือความเชื่อมโยงระหว่างผู้รักษากับคนไข้ อย่างอาจารย์สุนัยเนี่ยคนไข้เยอะติดเพราะอะไรติดก็เพราะว่าเราเขาต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างคนไข้กับผู้ให้การรักษาเช่นพยาบาลและแพทย์ถูกไหมครับ
ครับ
เครื่องมือเป็นส่วนประกอบแต่ถ้าเรารักษาโรคซับซ้อนมันก็ต้องอาศัยเครื่องมือที่ซับซ้อนด้วยถูกไหมครับเราเป็นโรงพยาบาลที่เป็นตติยภูมิ ตอนนี้เราเป็น Tertiary care เรียกว่าค่อนข้างต่อยอดของความเป็นจากปฐมภูมิใช่ไหมครับมาทุติยภูมิมาตติยภูมิเราเป็นสูงสุดของต่อยอดของสามเหลี่ยมอันนั้นเพราะฉะนั้นนอกจากความรู้ความสามารถนอกจากเครื่องมือมันจะต้องมีองค์เชื่อม ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณของการดูแลผู้ป่วย เราเน้นให้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นบ้านที่สองของผู้ป่วย และของพนักงาน
ครับ
อาจารย์ทุกท่านที่มาที่นี่ก็มีจิตวิญญาณแบบนั้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนได้มากขึ้น
และนอกจากเครื่องมือทางการรักษาที่เรียกว่าเป็นชั้นนำของเมืองไทยแล้ว ด้านการพักฟื้นก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่างห้องพักฟื้นที่นี่
อันนี้คือห้องสำหรับผู้ป่วยหนักนะครับ
หนักแล้วอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหแต่วิวสวยมากเลยนะครับ
เห็นไหมริมแม่น้ำริม ริมจนมีคนแซวอ่ะนี่ริมคลองบางกอกน้อย
โอ้โหนี่
เขาก็มีความสุขนะอย่างน้อยคนป่วยอะคุณนึกออกไหม
อืม ใช่
ทรมานอยู่แล้วอะ
เห็นวิวเห็นอะไรเจริญหูเจริญตาเพลิดเพลินไปเงี้ยฮะ
ใช่ไหมครับ แล้วเราจะเห็นต้นไม้เยอะเราก็อยากจะเน้นเรื่องนี้เห็นไหมฮะ
อืมอ๋อเห็นสีเขียวธรรมชาติ
สีเขียวเป็นหลัก สีเขียวเป็นหลักเลยครับ
โอ้โห นี่ห้องนอนโรงพยาบาล หรือว่าห้องนอนของโรงแรมห้าดาวล่ะครับเนี่ย แม่ดูจากวิวห้องแล้ว รับประกันได้เลยว่าคนไข้หายไวแน่นอน และนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดโรงพยาบาลในกำกับของรัฐที่บริหารในมาตรฐานแบบเอกชน โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ สำหรับคืนนี้ก็ขอลากันไปด้วยพระราชดำรัส สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยที่ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงมิได้ขึ้นอยู่กับการเรียนเพียงเพื่อรู้ แต่อยู่กับการนำความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติ